นะครับ คลิป part ที่สองเนี่ย จะเป็นเรื่องของ องค์ประกอบของการสื่อสารนะครับ ซึ่งองค์ประกอบตัวแรกก็คือ ผู้ส่งสารก็คือ หรือ sender นะครับ องค์ประกอบตัวที่หนึ่ง องค์ประกอบตัวที่สองก็คือ สารหรือ message นะครับ องค์ประกอบ ตัวที่สามก็คือผู้รับสารก็คือ receive receiver นะครับ นี่คือองค์ประกอบของการสื่อสารมีสามองค์ประกอบหลักนะครับ มาดู ผู้รับสารก่อน ผู้รับสารก็จะมี ตัวแรกนะครับก็เรียกว่า กลุ่มแรกคือ G Geo Groups นะครับ ก็จะมี Country ก็คือ City Country Language Climate Area Population อันนั้น ต่อมาก็คือ Demographic Demography นะครับก็คือ Age อายุ Gender Income Education Social Status Family Lifestyle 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 Occupation นะครับ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Physiography Physiography คือ Lifestyle ไอ แอล เอ่อ เอ ไอ โอ Activity นะครับ Interest Opinion Concern Personally Value Anti Attitude นะครับ ลงมาใส่อยู่ข้างล่างแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ we have followers คือ ไอ้ตัวเนี้ย ความแตกต่างซึ่งกันและกันผู้รับสารจะมี ระบุเห็นไหมมันมีความแตกต่างหลากหลายแต่ละกลุ่มจะได้จะใช้เป็นช่องทาง และวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมจึงพยายามสื่อให้ออกว่ากลุ่มผู้รับสารเนี่ย มันจะมีหลายประเภทหลายกลุ่มหลายชนิดหลาย หลากหลายเรียกหลากหลายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางทีเราแปลไม่ออกแปลได้เข้าใจได้ นะอย่างผม กลุ่มเนี่ยบางทีผมก็เข้าใจได้ไม่เข้าใจได้ แปลออกแปลไม่ออกเนี่ยคือ สื่อที่เราจะทำให้เห็นว่าเนี่ยผู้รับสารมันหลายประเภทนะครับ นะครับ ต่อมา ก็คือองค์ประกอบของการสื่อสาร กลุ่ม จากผู้ส่งสารมีสารส่งไปยังไปยังผู้รับสารเนี่ย ช่องทางการสื่อสารนะครับ ก็จะมีหลายช่องทาง อาจจะเป็น หนังสือ เป็นรูปกระดาษคือหนังสือ ภาพ กระดาษนี้จะบอกถึงภาพ ตัวอักษร นะครับ วิทยุเป็นคลื่นเสียงไป แล้วก็โทรศัพท์มือถือ โซเชียล สมาร์ทโฟนแล้วก็ คอมพิวเตอร์ รถยนต์นะ แล้วก็การพูด นี่คือช่องทางการสื่อสาร ต่อมา ช่องทางการสื่อสารที่ระบบ บ่งบ่งชี้ตอนนี้ก็คือ สื่อ ยุคนี้นะครับ ก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์ก็จะมีนิตยสารหนังสือหนังสือพิมพ์หนังสือการ์ตูน บทวิจัย สื่อดิจิทัลก็จะมี เครื่องมือที่เป็น เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเช่น โทรศัพท์ หนังสือสังคมออนไลน์เว็บไซต์พอดแคสต์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกอีบุ๊กนะครับ ต่อมา สื่อออกอากาศก็เป็นโทรทัศน์วิทยุภาพยนตร์ แล้วก็สื่อนอกบ้าน ยานพาหนะก็คือ ป้ายนิวบอร์ดโปสเตอร์ ป้ายบิลบอร์ดโปสเตอร์โฆษณาภายในและภายนอกยานพาหนะ ต่อมาก็คือคน นี่คือสื่อนะครับ ช่องทางการสื่อสารที่เป็นสื่อ ต่อมา ภาพลักษณ์ อัตลักษณ์ภายนอก อัตลักษณ์ภายใน และการสื่อสารรวมตัวกันสาม สามอย่างเนี่ยส่งไปยังภาพลักษณ์ให้เป็นภาพลักษณ์ นะครับ เป็นภาพลักษณ์ให้ได้ ต่อมาการสร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์เท่ากับการทำให้คนรู้สึกต่อเราและจดจำเราในแบบที่เราตั้งใจจะเป็น อันนี้ keyword นะครับ keyword สำคัญเลย การสร้างแบรนด์ เท่ากับการทำให้คนรู้สึก ต่อเราและจดจำเราในแบบที่เราตั้งใจจะเป็น นะครับ อันนี้ผมจะเปิดเสียงให้ดูนิดนึง มีไหม ไม่มี อันนี้ มาดูในเรื่องขององค์กรเรานะครับ Royal Thai Army Brand มันอ่านว่าแบรนด์ guideline Brand guideline นะ อืม ซึ่งอันนี้คือ แผนแผนผังวงจร ไม่ต้องดูแล้วแผนผังวงจร เออแผนผังองค์กรไม่ต้องดู ตอนนี้คือ แบรนด์ที่เป็น โลโก้ของกองทัพ นะครับ โลโก้กองทัพบกและ สโลแกน นะครับ มันก็จะมีอัตลักษณ์ของกองทัพ อยู่ทั้งภายนอกภายใน โลโก้เนี่ย จะแสดงตัวตนถึงเป็นอัตลักษณ์ ทั้งภายนอกภายใน จะมีรูปแบบฟอนต์ก็คือใช้ ฟอนต์ของคณิต นะครับตัวนี้ แล้วก็ Element อาร์ ที เอ Arrow ก็คือเครื่องหมายที่บ่งบอกถึง กำหนดให้ใช้นะคือเครื่องหมาย เป็น เครื่องหมายยศของทหารชั้นประทวน นะครับ รูปแบบ รูปแบบนะครับ ก็จะมี template template ก็มีรูปสามไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้ผืนผ้านะครับ สีหลักจะเป็นสีนี้นะครับของทัพเนี่ยสีนี้ สีรองก็เป็นสีนี้นะครับมันจะมีสีหลักสีรองที่เราจะเลือกใช้นะครับ นี่คือรูปแบบ โลโก้ของกองทัพบกและ แพลตฟอร์ม ไอ template ที่เราต้องใช้นะครับ ที่กำหนดได้กำหนดไว้แล้วนะครับเราเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับไม่ผิดนะครับ อันนี้โซเชียลมีเดียของกองทัพก็จะมี สามารถดูได้นะครับเข้าไปดูได้ ทั้งแบบ แนวตั้ง ในโทรศัพท์มือถือทั้งแบบแนว สี่เหลี่ยม ผืนผ้าใน คอมพิวเตอร์ นะครับโซเชียลมีเดีย อันนี้เป็น guideline ให้ดูนะครับ guideline pop-up booth จะสังเกตได้เลยว่าสีที่กำหนดมาระบุมาดังข้างต้นเนี่ย สีหลักสีรอง นะครับโลโก้ สังเกตไหมครับว่าโลโก้ของกองทัพบกอะเมื่อก่อนอดีตอะ มันมีแต่เครื่องหมายไม่มี ภาษาบอก ภาษาเขียนบอกว่ากองทัพบก ตอนนี้ ระบุชัดเจนว่าถ้าโหลด ดาวน์โหลดโลโก้มาจะต้องมี ความคำพูดภาษาคำว่ากองทัพบกด้วยนะครับ แนวทางการประชาสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับ เครื่องมือสื่อสาร ตามหน่วยงานที่รับผิดชอบตามหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ หน่วยงานทั้งต่างๆก็มีเครื่องมือสื่อสารที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ คือหลักๆนะครับ ก็คือจาก ส่วนกลางเนี่ย ซ้ายทางซ้ายก็เป็นโฆษกกองทัพบก กับ เครื่องมือสื่อสารก็จะมี นักข่าว Facebook TikTok ทีมโฆษกแล้วก็ไปกองทัพบกนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีสื่อที่เป็น ทีวี ช่องห้า แล้วก็ต่อไปยัง ช่องทางสื่อสารอื่นๆเช่น Instagram YouTube Twitter หรือ X Facebook TikTok แล้วก็ทีวี นี่ อันนี้เดียวกัน ต่อมากลุ่มเป้าหมายตามพื้นที่รับผิดชอบ กองพลกรมกองพัน จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านแล้วแต่เขตรับผิดชอบ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ต่อมา เรื่องของการสร้าง เอ่อสร้างการมีส่วนร่วมและ เอ่อสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ คือสร้างความ เชื่อใจ สร้างความเชื่อใจสร้างความ เชื่อใจก็จะมีทางออฟไลน์กับออนไลน์นะครับ การสร้าง สร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ก็มีสอง ช่องทางก็คือทางออฟไลน์กับออนไลน์เพื่อสู่ความ เชื่อใจนะครับของประชาชน กลุ่มเป้าหมาย ตามอัตลักษณ์ของหน่วยของบุคคลแต่ละแต่ละคน การตลาดแบบ ดึงดูด inbound marketing นะครับ เน้นเป็นตัว ของตัวเอง เมื่อมีคน เมื่อคนมีความต้องการในเรื่อง ต่างๆก็จะเข้ามาเอง อันนี้ keyword เลยนะ เน้นเป็นตัวของตัวเองเมื่อ มีคน เมื่อคนมีความต้องการ ในเรื่อง ต่างๆจะเข้ามาเอง ดู อาจารย์หนุ่มคนนี้นะจะชอบ พูดในเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวเรื่องเดียว ก็จะเป็นคีย์ คีย์ทองของเขาเลย นะครับ keyword ของเขาเลยว่าเออพูดเรื่องนี้คนจะ feed ขึ้นมาเลย อย่างนี้เหมือนกัน ห้ามลืมสี่หลักฐานการสมัครเป็นนสท นี่คือการสร้างตัวตนนะครับ อัตลักษณ์ของตนเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูอันนี้อินฟลูเอนเซอร์ มากกว่ายอดไลค์ ก็คือการเข้าไปอยู่ในใจของคน นี่คือสิ่งที่เรา ถ้าใครจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ คำว่ายอดไลค์เนี่ย ก็คือการได้มีคนเข้ามาอยู่ในใจของตัวเองนะครับ อินฟลูเอนเซอร์มากกว่ายอดไลค์ก็คือการเข้าไปอยู่ในใจของคน อันนี้ อีกท่านหนึ่ง วิทยากรอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะเบรกไว้แค่นี้ก่อน เพราะที่ผ่านมาคือ เป็น เป็นเรื่องราวที่ พิธีวิทยากร ท่านแรกได้ให้การอบรมนะครับ ก็คือ ท่านที่หนึ่ง อีกส่วนคลิปต่อไปเป็นท่านที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะเบรกคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดี ครับ